คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือหรือให้โอกาสผู้อื่นนะคะ เนี่ย ข้อดีนะ Eight of Pentacles นะ ห้าดาบนะคะ อืม ข้อดี คุณอาจจะไม่ชอบการทะเลาะนะ เบาะแว้ง Page of Cups เบื่อนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบเรื่องดราม่า ไม่ชอบที่ใครมีความลับกับคุณปกปิดซ่อนเร้นเจ็ดดาบนะคะ นะ เนี่ย ไม่ชอบ ไม่ชอบใครมาพูดแรงๆใส่ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องดราม่านะคะ อ่า แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความลับเยอะเองหรือเปล่า สิบไม้เป็นคนที่บ้างาน เป็นคนทำงานหนักนะคะ ทำงานเก่งนะคะ อันนี้คือเป็นข้อดีของคุณก็คือ คุณอาจจะเป็นคนรักบ้านติดบ้าน ไม่ค่อยชอบเดินทาง ไม่ค่อยชอบไปไหน ไม่ ชาริออตกลับหัว อืม ในอดีตคุณอาจจะมีปัญหากับใครสักคนหนึ่ง เป็นคนไกลนะ อาจจะทะเลาะกันไป เนื่องจากเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณนะ แต่คุณตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณได้ปลดปล่อยเขาไปแล้วนะ ไม่ได้ยึดติดอะไรกับตัวเขา ข้อดีของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ปลดปล่อย ปล่อยวางได้ง่ายนะ อืม ปล่อยวางได้ง่าย อู้ยอะไรนักหนาหล่นมา แฮงแมนนี่ไง นิ่งนะคะ คุณ คุณนิ่งเป็นนะคะ นิ่งเป็น แฮงแมนนะคะ อืม ข้อดีก็คือปล่อยวาง แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ ไม่งกนะคะ ไม่งก ไม่เคี่ยวนะคะ นี่คือข้อดีของคุณ ไม่งก ไม่เคี่ยว ไม่เค็ม แต่ก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยมีเงินเยอะก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่งกเนาะ อืม เป็นคนที่เห็นไหม เป็นคนฉลาดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานคนเดียว มีความสามารถมากๆ เป็นนักแก้ปัญหาให้คนอื่น แล้วก็ตัวเอง ใช้ชีวิตบนความจริงนะคะ อ่า เนี่ย คุณเป็นคนที่พร้อมจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ The Death ขึ้นมาแล้วก็ King of Wands เป็นคนบุกตะลุยไปข้างหน้านะคะ ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่คุณถ้าเกิดว่าตอนตรงสถานการณ์ที่คุณอยู่มันไม่ดี มันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณพร้อมจบเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ นี่คือข้อดีในตัวคุณนะ กองที่สาม ข้อเสียล่ะ ข้อเสียของคนกองที่สามนะคะ ข้อเสียของคนกองที่สาม ขออนุญาตค่ะ ข้อเสียของคนกองที่สาม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปเป็นจากร้อนเป็นพายุนะคะ ขับรถขับลาแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ระมัดระวังแล้วก็ รีบทำธุระแล้วก็รีบ กลับดูแลบ้านช่องนะคะ เดินทางช่วงนี้ อันตรายนิดหนึ่ง ฟ้าฝนไม่เป็นใจอาจจะมี นู่นนั่นนี่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ ใช้ชีวิตกันแบบขี่รถอย่าประมาทเนาะ Magician ข้อเสียของคุณ คุณเป็นคนฉลาดนะ ฉลาดเกินไป ฉลาดรู้ทุกเรื่อง เก้าเหรียญ หาเงินเก่ง แปดถ้วย อืม เป็นคนที่อดทนไม่ค่อยเก่ง เบื่อง่ายนะคะ ข้อเสียเบื่อง่าย แปดถ้วย ใช้อารมณ์เป็นหลัก ตัดสินใจเร็ว นี่ไง ตัดสินใจตามอำเภอใจ ตามใจตัวเอง